สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ น.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจฮอซอยผมคอสเบลลี่ครับ
ผมแดงห้าวงครับ สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิถีชีวิตคนตกปลานะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พี่เขานะครับ ว่าพี่เขาใช้เหยื่อประเภทแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันครับ
พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการหาปลาหรือเขาเรียกกันว่าวิถีชีวิตตกปลาของสกู๊ปของเรานะครับ ว่าเขาตกใช้เหยื่อประเภทอะไรแล้วตกได้ปลาประเภทไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับผมไปพี่พี่น้องครับเดี๋ยวผมพามาพบกับพี่จุ้ยนะครับ ผู้ผู้ได้ตกปลาครับย่านนี้นะฮะครับพี่จุ้ยสวัสดีพี่
มาดูครับ
เมื่อกี้เห็นตกปลาได้เลยพี่มาดูตัวนึงเนี่ยนะ
ใช่ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ
นี่ ข้างตัวตัวอ้วนๆเลยนะครับอ้วนๆเลย
ครับผม
นี่ก็คือปลาดุกที่เราที่เขาย่างกันกินเหมือนกันใช่ไหมพี่ตามร้านอาหารทั่วไป
ครับ
จุ้ยแล้วนี่พี่ไปตกตกที่เนี่ยได้กี่ครั้งแล้วครับ
นี่เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนี่มันย่านนี่เขาเรียกตรงไหนครับเนี่ยผมก็ไม่รู้จัก
ตรงนี้น่าจะอยู่ที่เขตบางบางบางกอกน้อยอ่ะ
อ๋อใต้สะพานกลับรถใต้สะพานกลับรถแถวตัดใหม่
ใช่ตัดใหม่ยูเทิร์นนะ
อ่า ใต้สะพานกลับรถแถวตัดใหม่แถวย่านอ่าผ่านนกแล้วกันนะ
เออพานกตัดใหม่
นะแถวตัดใหม่นะครับใต้สะพาน
เออ
แล้วพี่จุ้ยพี่จุ้ยตกเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกปลาอะไรครับพี่ตกได้
ทั่วไปอะครับบางทีเหยื่อบางทีเราเอามาเราก็ไม่เจาะจงว่าจะต้องใช้เหยื่ออะไรได้อะไรก็เอามาตกลองดู
อ่าเราตกทั้งขนมปังได้ขนมปังก็ตบขนมปังได้ไอ้ไส้เดือนมาก็เอาไส้เดือนมาตบ
อ่าใช่ ไส้เดือนบ้างกุ้งบ้างอย่างนี้
แล้วพี่เคยตกตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยประเภทตรงตรงเบาะตรงตรงในท่านะไอ้ตรง เรียกว่าแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยพี่เคยตกปลาอะไรได้บ้างครับที่เคยเห็นมาสองรอบเห็นแล้วนี่อันหนึ่งดุกแล้ว
ปลาดุกแล้วก็
อ่าปลานิลมีไหม
ปลานิลนี่มีมีปลาสวาย
ดุกกับสวายสองอย่างกันเนี่ยพี่
ใช่ใช่
ตะพงตะเพียนปลา
ยังไม่เคยได้เลย
ชงปลาช่อนยังไม่เคยได้เลยอ๋อ
ยังเลย
อะอย่างปลาดุกเนี่ยพี่เคยตกเลยแล้วหนักสุดเท่าไหร่น้ำหนัก
โอ้ นานแล้วนะ ก็กิโลกว่าเหมือนกัน
โลกว่าเหมือนกัน
อืม
โลกว่านี่หัวมันขนาดนี้ได้ไหม
เล็กกว่านี้นิดนึง
อ๋อเล็กกว่านิดนึงถ้าโลกว่าที่พี่จุ้ยก็เคยเออแล้วเหยื่อพี่เหยื่อตัวนี้ที่พี่เห็น
โอ้โห นี่เหยื่ออยู่เนี่ย
นี่นะ
มีทั้งกุ้งบางทั้ง
อันนี้เป็นหัวใจไก่ป่ะพี่
ใช่ตับ
ตับโคตรตับเหรอพี่
ตับก็มีมันผสมกันมาไงเอากับ
อ๋อมีทั้งโคตรตับมีทั้งกุ้งมีทั้ง
ซื้อกับซื้อกับแม่ค้ามา
อันนี้ก็คือว่า อะไรที่หาได้ง่าย พี่ก็จะมาตกอ่ะ
ใช่ อันไหนที่มัน
แต่จริงๆมันก็ได้ทั้งทุกอย่างอะทั้งไส้เดือนทั้ง
ใช้เดือนกุ้งอย่างเงี้ย
กุ้ง ทั้งไก่ก็ได้ใช่ไหมพี่นะไก่อ๋อครับ
ใช่
แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างอะพี่ มีทุ่นเนี่ยเห็นเนี่ย
ก็มีชุดเนี้ยของที่ของนอกของ ของซื้อมือสองมาก็มี
นะ ทุ่นก็มีทุ่นของนอกด้วย ของมือสองก็มีนะฮะที่เขาหาซื้อมาได้ง่าย
ใช่ใช่
ๆที่มันที่มันเป็นอ่าของอะไรที่มันมัน
มันหามาได้ก็
หามาได้แกก็จะนำมานะฮะอันนี้ก็คือเป็นเบ็ด
ได้
ตกปลานี่เฉพาะตกปลาเลยไหม
ได้ ทีนี้มันเบ็ดนี้มันนานแล้ว
เขาวัดได้กี่วัดได้กี่โลพี่พี่เคยวัดได้กี่โลกัน
ไม่ทราบ คันนี้ก็ประมาณไม่ได้ตัวไม่ใหญ่หรอก
นะฮะจุ้ยหลังจากที่พี่ยามว่างเนี่ย จากขับรถเนี่ยสาธารณะเนี่ย พี่ไปตกที่ไหนบ้างครับที่ว่าพี่
บ่อแถวพระรามสองก็ก็ไปบ่อยอยู่
อ๋อหมดแถวทางพระรามสองใช่ไหมฮะ
พระรามสองแถวท่าข้ามอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมีมีเขาเปิดให้บริการนี่ตกเป็นบ่อเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อถ้าคำแล้วอย่างอย่างแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเงี้ยนะฮะพี่เคยไปที่ไหนบ้าง
ไม่ค่อยจะมีมีมีที่นี่ก็นู่นน่ะไปเมืองการแล้ว
ก็มีที่นี่ครับ ก็ว่างๆคือขับขับมาคิดเครียดเบื่อๆรถ
ใช่
ก็เลยจับตกเล่นเลย
ใช่ครับ
ครับ ก็ตอนเล็กเรามาตบกันกับ
ปู
อ่าลุงเนี่ย
ปู
ปูเลยฮะโอ้โหเป็นปู ปูยังไม่แก่เลย <laughs> ไอ้ตอนเล็กไปตบปลากับปูเนี่ยบ่อยไหม
ก็บ่อยครับ
บ่อยอย่างนั้นนะอ๋อ แล้วเราเคยตบของเราเองอ่ะ โดยการใช้ความสามารถของเราเองเนี่ยเราเคยตบได้กี่กี่กี่ตัวตัวหนึ่งอ่ะตัวกี่โลได้เราเคยตบ
โล
ตัวหนึ่งนะเราจะใช้เบ็ดคันเล็กของเราเนี่ยนะนี่คือเบ็ดเบ็ดของเราเองเลย โอ้ได้ตัวหนึ่งนะก็มาเกือบโลนะแต่ที่เราว่าได้เกือบโลอะไรปลาดุกปะหรือปลาอะไร
ปลานิล
อ๋อเคยวัดปลานินได้นะฮะตัวหนึ่งก็เกือบโลก็เก่งเหมือนกันเด็กๆก็ ก็คลายเครียดกันมาตกปลา
แต่นั้นมันได้ทั้งสิบตัว
โอ้โลโลกว่านะ
โลละโลละ
นะเขาก็วัดได้ประมันห้าโลอะเต็มที่นะฮะคันนี้ของเขาที่เขาวัดได้ ก็เก่าละเป็น
ครับผมเก่าแก่แล้ว
เป็นเบ็ดที่ว่าแกเก็บไว้ ใช้เล่นประจำ
ครับผม
การตกปลานี่ก็เหมือนเหมือนการออกกำลังกายนะพี่นะใช่การเฝ้ารอ
ครับ แต่เครียดไปด้วย
คลายเครียดไปด้วย
อาชีพผมหลักๆไม่ได้เป็นอาชีพตกปลาหรอกผมสอนที่ศักดิ์สิทธิ์เดียวเลย
อ๋อ อาชีพหลักพี่ก็คือขับรถสาธารณะเออก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเวลาทำอย่างอื่นนะตัวเล็กนะมันอยู่กับปู่นะอ่ามาอยู่กับปู่ตกปลาดีกว่าสบายใจตากลมเย็นๆร่มๆริมน้ำนะฮะก็ฝากให้พี่น้องแล้วกันถ้ายามว่างถ้าอยากจะมาตกปลาอยากจะมาเที่ยวชมบรรยากาศยามเย็นแถวนี้
ใช่
ก็มาแถวนี้ได้นะครับ ก็ไม่ไกลตรงตัดใหม่พันนกนะ ตรงใต้สะพานกลับรถนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน
ครับช่วงวิถีชีวิตคนตกปลานี่ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงห้าพระองค์จะไปลงพื้นที่ที่ไหนและไปสอบถามอ่าเกี่ยวกับการตกปลาณจุดไหน ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ